สวัสดีครับลูกเพจทุกคนครับวันนี้ครับผมกลับมาที่ Tiffany Show พัทยาอีกครั้งนะครับวันนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของการประกวด Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง ในรอบ Preliminary ครับบรรยากาศวันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนจะเป๊ะจะปังขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ
เรียกได้ว่าเดินทางเข้าใกล้มงกันไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการประกวด Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในรอบ Preliminary นะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่จะมีการเก็บคะแนนใน สาม ส่วนด้วยกันครับ นั่นก็คือการเดินในชุดว่ายน้ำสวยๆ สับๆกันไปเลย แล้วก็ชุดราตรีครับ งานนี้จะต้องออกมาแบบลุคคุณหนูดูแพง และสุดท้ายก็คือในรอบของการพูด speech นะครับเกี่ยวกับทัศนคติความเป็น TheOriginal
เป็นไงครับบรรยากาศคร่าวๆนะครับของรอบ Preliminary วันนี้ครับนี่ครับมาดูรุ่นพี่กันดีกว่าครับว่าหลังจากที่ดูน้องๆในรอบ Preliminary แล้วนะครับผลงานเป็นยังไงบ้างมีใครในใจบ้างนี่ผมอยู่กับน้องโยชิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้พัทยารถติดมาก
ใช่
แอบมา late นิดนึงมาก็คือเดินชุดราตรีเกือบจะเสร็จมาแล้วก็ได้มาดูรอบ
เออ
speech ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างมีใครในใจบ้าง
เยอะมาก
เอาเอาที่เราดูแบบจากรอบ speech ว่ามีใครพูดแบบโดนใจตรงใจอย่างเงี้ย
คือชอบเอ่อพี่บุ๊กนะคะ พี่บุ๊กก็คือเหมือนแบบมาถึงสามรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็รอบเนี้ยคือเขาเต็มที่สุดๆ ดีกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ
อืม
ก็คิดว่าคืนนี้พี่บุ๊กโดดเด่น แล้วก็คนที่สองชอบสำหรับ speech วันนี้นะ ชอบพี่น้ำฟ้ามาก
อืม
พี่น้ำฟ้าตอนรอบ speech ก็คือ คือเขาเป็นคนพูดจาแล้วดูแบบน่าฟัง แล้วก็ดูแล้วแบบคล้อยตามนะคะ แล้วก็อุ้ยจริงๆดีเยอะอ่ะ
ดีเยอะใช่ไหม
คนที่เป็นพี่พี่ด็อกเตอร์อะค่ะก็
อ่า
พูดแบบดีมากแล้วก็สำเนียงแล้วก็แบบฉะฉานน่าฟังมาก
ดีใช่ไหม อยากให้มีสามสิบเอ็ดโมงเลย
ๆ ได้ไหม ได้ไหมคะสามสิบเอ็ดโมงได้ไหม
<laughs> ได้มงเดียว
สามคนในใจที่เรารู้สึกว่าเราชอบมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือคนแรกเลยก็คือหมายเลขหนึ่งค่ะ พี่บุ๊กนั่นเอง เพราะว่าด้วยความที่สนิทกันด้วยแล้วก็เห็นว่านางอ่ะพัฒนาการเป็นยังไง แล้วก็วันนี้นางดูเปลี่ยนแล้วก็ดู shine ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนที่สองที่ชอบอีกคนนึงก็คือน้องกวางค่ะ น้องกวางก็แบบว่าด้วยหุ่นด้วยทรวดทรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบการ on stage ของน้องกวางก็ทำให้เราเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าน้องแบบ performance ได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายที่ชอบแบบว่าเรียกเสียงฮาเรียกเสียงกรี๊ดบนฮอลเลยนั่นก็คือเตชินีค่ะต้องบอกว่าเขาแบบยังไม่ทิ้งคอนเซปต์ในเรื่องของฟาร์มผมของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรียกคะแนนวันนี้ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับคะแนนกองเชียร์ในฮอลนะ
วันนี้ได้ดู prelim แล้วก็น้องๆสวยทุกคนเลยอ่ะน้องเขาแบบตั้งใจทุกคนอยากได้มง แต่คนที่ที่เข้าตาวันนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นน้องบุ๊กนะคะ น้องกวางแล้วก็น้องนานาค่ะ ฟาดกันสุดฤทธิ์
ทำไมถึงน้องถึงเข้าตาเราเพราะว่า performance หรือแบบ
Performance นะคะ แต่งหน้าทรงผมแล้วก็ ความกระหายในมงกุฎอ่ะ คือความอยากได้มงกุฎเขาชายออกมาว่าฉันจะฉันอยากได้มงอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าทุกคนนะคะคือทำได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรอบชุดว่ายน้ำรอบชุดราตรีแล้วก็ speech นะคะ ส่วนคนที่ร็อกประทับใจนะคะ คนแรกเลยก็คือพี่บุ๊คค่ะ เพราะว่าพี่บุ๊คกลับมาประกวดถึง สาม ครั้ง คือเราเข้าใจเลยนะคะว่าการกลับมาประกวดหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะตัวร็อกเองก็เคยได้รองหนึ่งแล้วก็กลับมาประกวด มันมีหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งความกดดัน แล้วก็เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจความที่เราอยากจะเป็นนะคะ ดังนั้นเราก็อยากจะส่ง กำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพี่บุ๊คนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่เหมือนจะตัดสินค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีดีมาแบบไม่เหมือนกันเลย นะคะ บางคนก็แบบ คาดไม่ถึงแบบว่าพออยู่บนเวทีปุ๊บมัน เหมือนแบบมีแบบมีออร่าขึ้นมาในในทันทีเลย แล้วก็ส่วนน้องๆที่ บางคนเหมือนไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าอะไรจากห้องดำนะคะ วันนี้ก็พูดได้ดีมากเซอร์ไพรส์มากค่ะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของการประกวด Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง ในรอบ Preliminary ครับแหมบรรยากาศสนุกสนานเหลือเกินนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เราก็จะรู้แล้วครับว่าใครจะได้ครองมงกุฎ Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง ครับ อย่าพลาดครับ เดี๋ยวเราจะเกาะติดมาให้ชมกันแบบเรียวๆเลยครับว่าปีนี้ใครจะได้ครองตำแหน่งนี้ครับ